ในขณะที่จิตเกิดขึ้นต้องมีเจตสิกเกิดร่วมด้วยและจิตก็เป็นมนายตนะเจตสิกก็เป็นธัมมายตนะเพราะว่าเจตสิกอะไรบ้างคะเยอะแยะผัสสะเจตสิกเวทนาเจตสิกสัญญาเจตสิกเจตนาเจตสิกรวมเป็นธัมมายตนะคือต้องมีในขณะที่จิตเกิด เพราะฉะนั้นในขณะเห็นเดี๋ยวนี้นะคะ ต้องมีจักขุปสาทะ ต้องมีสิ่งที่ปรากฏทางตาภาษาบาลีใช้คำว่ารูปะหรือรูปายตนะแล้วก็ต้องมีจิตแล้วก็ต้องมีเจตสิกด้วยเพราะฉะนั้นในขณะนี้นะคะถ้าศึกษาต่อไปก็ไม่สงสัยเลยในเมื่อเข้าใจในเรื่องของความเป็นอายตนะก็คือว่าที่ใดที่มีสภาพธรรมะเกิดขึ้นที่นั้นก็จะต้องมีอายตนะมีการประชุมรวมกันแล้วแต่ว่าที่นั้นมีอายตนะอะไรบ้าง เช่นขณะเห็นต้องมีจักขุปสาทะ เป็นจักขายตนะคือเติมเข้าไปว่าอยู่ตรงนั้นมีอยู่ตรงนั้นนะคะถ้าปราศจากสิ่งนั้นแล้วก็จิตเห็นนี่ก็เกิดขึ้นไม่ได้เป็นที่ต่ออันหนึ่งขณะนั้นก็เป็นจักขายตนะและก็ต้องมีสีสันวัณณะที่กำลังปรากฏเป็นรูปายตนะขาดไม่ได้แล้วก็ต้องมีจิตเป็นมนายตนะแล้วก็ต้องมีเจตสิกคือธัมมายตนะก็จบไปหมายความว่าถ้ามีความเข้าใจอย่างนี้นะคะพอได้ยินทางทวารอื่นอย่างได้ยินเนี้ยค่ะก็จะต้องมีโสตปสาทะต้องมีเสียงแล้วก็ต้องมีจิตได้ยินแล้วก็ต้องมีเจตสิกที่เกิดร่วมด้วย เพราะฉะนั้นในขณะที่กำลังได้ยินนี้เองถ้าได้ยินและเข้าใจนะคะเวลาใครพูดเรื่องอายตนะไม่สงสัยเพราะเข้าถึงอรรถะเข้าใจความหมายไม่ใช่ไปติดอยู่ที่ชื่อแล้วก็สงสัยว่าชื่อนี้คืออะไรแปลว่าอะไรได้แก่อะไรแต่สภาพธรรมะในขณะที่ได้ยินนั่นเองนะคะจิต เป็นมนายตนะ เจตสิกที่เกิดร่วมด้วยเป็นธัมมายตนะและต้องมีโสตปสาทรูปขาดไม่ได้เลยก็ต้องเป็นโสตายตนะและก็ต้องมีเสียงซึ่งภาษาบาลีใช้คำว่าสัทธะ เพราะฉะนั้นเสียงที่กำลังปรากฏตรงนั้นต่อตรงนั้นประชุมตรงนั้นก็เป็นสัทธายตนะ ในเมื่อเสียงอื่นซึ่งไม่ได้ยินก็เกิดไปดับไปโดยไม่เป็นอายตนะ เพราะฉะนั้นก็เข้าใจได้เลยถึงคำว่าอายตนะแล้วก็เข้าใจตัวสภาพธรรมะที่เป็นอายตนะด้วย เพราะฉะนั้นอนุบาลก็คือเข้าใจจริงๆในสิ่งที่ได้ยินได้ฟังนะคะแล้วชื่อตามมาทีหลัง เพราะเหตุว่าถ้าเข้าใจความหมายของอายตนะก็รู้เลย หมายถึงสภาพธรรมะที่ประชุมมีอยู่ต่อกันเป็นปัจจัยให้มีการได้ยินหรือว่ามีการเห็นหรือว่ามีสภาพที่รู้อารมณ์